สวัสดีนักเรียน ซีเอ็ด ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูเอิงจะมาสอนการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย และมีการทดกันค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรก ครูเอิงให้เอา ห้าสิบแปด มาบวกกับ สอง เราจะเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยใช่ไหมคะ แปดบวกสองได้ อ่า สิบ แต่ว่าถ้าครูเอิงเขียน สิบ แบบนี้ก็จะยังไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รวมกับเลขห้าตรงนี้เลย ครูเอิงเลยสร้างกล่องขึ้นมาสองกล่อง จากนั้นก็ย้ายเลขสิบมาไว้ในกล่องก่อนเลย เด็กๆก็จะเห็นว่าเลขศูนย์ตรงนี้ก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยเราก็เอามาไว้ในหลักหน่วย ส่วนเลขหนึ่งก็คือหลักสิบ ครูเอิงจะเอาไปไว้ข้างบน ตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นเราก็เริ่มบวกหลักสิบ โดยการนำหนึ่งกับห้ามารวมกัน ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งบวกห้าได้ หก ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ห้าสิบแปดบวกสองได้หกสิบ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ เริ่มบวกกันที่หลักหน่วยเหมือนเดิม สองบวกเก้าได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า สิบเอ็ด เก่งมาก เพราะฉะนั้นครูเอิงก็จะนำเลขหนึ่งที่อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหม มาไว้ตรงนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเลขหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักสิบ เอาไปไว้ข้างบนเลย ชึบ อ่า ต่อไปเราก็จะเริ่มบวกหลักสิบกันค่ะ หนึ่งบวกสี่ได้ ถูกต้องค่ะ ได้ห้าเนาะ สี่สิบสองบวกเก้าก็เลยได้ ห้าสิบเอ็ด ข้อต่อไปค่ะ มาดูกัน อ่ะ เริ่มหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่นะ สิบสอง ถูกต้องค่ะ ทีนี้ครูเอิงก็จะย้ายเหมือนเดิมเลย เลขสองมาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเป็นหลักหน่วย แล้วก็เลขหนึ่งตัวนี้เอาไปไว้ข้างบน ตัวใหญ่นิดนึงนะ ชึบ อ่ะ เรามาเริ่มบวกที่หลักสิบกันค่ะ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด แล้วบวกอีกหนึ่งได้ แปด อ่า เราก็เขียนเลขแปดไปเลย เสร็จแล้วค่ะ หกสิบเจ็ดบวกสิบห้าได้ แปดสิบสอง ข้อต่อไปเป็นข้อสุดท้ายที่ครูเอิงจะวาดสี่เหลี่ยมให้แล้วนะ เด็กๆตั้งใจทำกันนะคะ เก้าบวกสี่ได้ สิบสาม ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเนาะ ย้ายเลขสามมานี่ ส่วนเลขหนึ่ง เอาขึ้นไปไว้ข้างบนเลย ปิ้ว บวกหลักสิบกันค่ะ หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสองได้ หก เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป เราจะเริ่มไม่มีกล่องแล้วนะ อ่ะ แปดบวกสองได้ สิบ ใส่ศูนย์เนาะ ทด หนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มบวกกันที่หลักสิบค่ะ หนึ่งบวกสี่ได้ ห้า ห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ อ่า แปด ถูกต้อง อีกข้อหนึ่งค่ะ มาดู หกบวกห้าได้เท่าไหร่เอ่ย อืม ถูกต้องค่ะ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็ทด หนึ่ง ตรงนี้ บวกหลักสิบไปเลย หนึ่งบวกห้าได้ หก อ่ะ หกบวกสองได้ ได้เท่าไหร่คะ หกบวกสองได้ แปด เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ วันนี้ก็จบการเรียนออนไลน์แบบสั้นๆกันแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนกันเยอะๆนะคะ